สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้อง กับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ ลืมบอก M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่าลืม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเค มา Knight of Wands นะฮะ อืม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ถ้าใช่แล้วต้องลงมือทำเลยนะครับผม อ่า ถ้าใช่แล้วเนี่ย อย่ารีรอนะครับผม โอกาสนี้ไม่ได้มาได้บ่อยๆนะครับผม Nine of Wands เอ่อ ผมเห็นความคืบหน้า ผมเห็นพลังงานของ ความทุ่มเท ผมเห็นพลังงานเรื่องของความรัก ผมเห็นพลังงานเรื่องของ การให้นะครับผม และผมเห็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการงานในความก้าวหน้าเรื่องของการงาน อ่า คุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมนะครับ ที่จะออก บุกตะลุยนะฮะ อ่ะ โอเค สถานการณ์นี้เนี่ยใช้ สามารถสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งเรื่องของความรักการงานความสัมพันธ์นะฮะ ใช้ได้หมด พลังงานในอดีตนะครับผม The Chariot Five of Cups Nine of Wands โอเค ในสถานการณ์นี้ผมเห็น พวกคุณนะครับ อยู่ในความ เสียดายที่ไม่ได้กระทำอะไรไปสักอย่างหนึ่ง Five of Cups นะ ปัญหามันอยู่ที่การ การมอง การมอง บางสิ่งบางอย่าง การมองข้อผิดพลาดแล้วนั่งเสียดายกับมันนะฮะ ข้อข้อผิดพลาดเนี่ย ถามเลยนะครับผมทุกคนมีข้อผิดพลาดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ ไม่มีใครทำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันผิดพลาดเนี่ยคุณให้ให้คุณอันที่หนึ่งให้คุณมองนะครับผม ในเนี้ยให้คุณมองในสิ่งที่มันประสบความสำเร็จมันมีสิ่งที่ประสบความสำเร็จอยู่ สิ่งที่ผิดพลาดมันมีแต่สิ่งที่ประสบความสำเร็จมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้มองสิ่งที่คุณได้มานะครับผมอย่ามองสิ่งที่คุณเสียไป แบบ เอาความรู้สึกลงไป แต่ให้มองสิ่งที่คุณเสียไปเป็น จุดที่คุณจะนำไปแก้ไขในอนาคต โอเคไหม คือข้อผิดพลาดเนี่ยมีไว้เพื่อเอาไว้แก้ไขในอนาคตและไม่ทำผิดซ้ำนะครับผม โอเค พลังงานในอดีตนะฮะ The Chariot Five of Cups Nine of Wands Clarify แน่นอนครับผม เสียดายเรื่องอะไร นะฮะ Five of Cups เสียใจแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะครับผม อืม ไม่ได้ นะครับ โอเค The Star เหรอเออ The Sun The Sun Nine of Swords โอเค มีทางเลือกอยู่ว่าถ้าคุณลุกขึ้นมาทำคุณจะประสบความสำเร็จ กับ คุณนั่งคิด ถลำลึกลงไปเป็นเหมือนกับสองพลังงานแยกกันอย่างชัดเจนเลย คุณคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาทางไหน ทางหนึ่งเนี่ย คุณจะทำความเข้าใจแล้วก็ออกจากสถานการณ์นี้ได้ อีกทางหนึ่งเนี่ย พาคุณจมดิ่งในความรู้สึก ผมรู้ว่าคุณเลือกถูก โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ จริงคุณพร้อมที่จะทำแล้วด้วย เพราะว่า พลังงานใบนี้อยู่แล้วนะฮะ The Chariot รีรีรอรอเพราะว่าเสียดายนะครับผม ไม่ต้องแล้วครับผม ไม่ต้องเสียดายเดินหน้าไปเลย เออแต่เดินหน้าด้วยความระมัดระวังนิดนึงก็ดี เพราะว่า Nine of Wands เราไม่เราควรจะเรียนรู้ไม่ควรทำผิดซ้ำแต่เราก็ไม่ควรจะเสียดายในสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วนะครับผม พลังงานใน ปัจจุบันนะครับผม King of Cups Six of Cups Wheel of the Year Wheel of Fortune นั่นเอง โอเค ในปัจจุบันผมเห็นพลังงานเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ นะฮะมีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งในสถานการณ์นี้เนี่ย ได้ รับการติดต่อจากคนเก่ามานะครับผม Six of Cups มีมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยได้รับการติดต่อมาจาก อดีตนะฮะ Six of Cups แล้ว อืม แต่ว่าคนในปัจจุบันเนี่ยก็ ก็พยายามนะฮะ ก็บอกว่ายืนหยัดอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับผม ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคุณหรือเปล่า ผมคิดว่าเป็นคุณ หรือเป็น partner ของคุณ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผม สถานการณ์เนี่ยขึ้น มันจะเหมือนกับหมุนไปนะครับ Wheel of the Year นะฮะ เป็นลักษณะ เป็นลักษณะที่ว่า ตอนนี้เนี่ยคุณเลือก ถ้าคุณยังไม่เลือกในตอนนี้เนี่ย ต่อไปเนี่ย Universe จะเลือกแล้วนะครับ อืม โอเคไหม อยากรู้ไหมว่าถ้าให้ Universe เลือกปล่อยให้สถานการณ์มันคุณไม่ยอมตัดสินใจว่าจะคนเก่าคนอ่าสิ่งเก่าหรือสิ่งใหม่เนี่ย ก็ มาดูกันครับมา Wheel of the Year The Judgment Eight of Wands ได้เริ่มต้นใหม่แน่นอน นะฮะได้ คือได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนนะครับผมอ่า พอคุณได้รับผลตัดสินนะฮะ The Judgment คุณได้เริ่มต้นทำตั้งแต่แรกใหม่แน่นอนนะครับ อืม อย่าช้านะครับ อย่าช้า อ่ากับคนเก่าหรือคนใหม่ก็แล้วแต่เนี่ย คือมันจะแย่ตรงที่ว่าถ้าคุณไปเริ่มกับคนเก่าก็เหมือนกับต้องลบล้างความรู้สึกในอดีตทั้งหมด แล้วก็ ไปเริ่มต้นเหมือนกับเป็นคนใหม่นะฮะ หรือถ้าคุณอยู่ในคนเก่าแต่คุณยังไม่ตัดสินใจ อ่าหมายถึงคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าคุณเลือกคนปัจจุบันแต่คุณยังไม่ตัดสินใจสักทีเนี่ย พอ จักรวาลเนี่ยเขาตัดสินใจให้ปุ๊บ ความรู้สึกดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะหายไปทันที เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเริ่มใหม่นะฮะ ถ้าคุณ enjoy เรื่องของการเริ่มต้นบ่อยๆ ก็ ก็ <laughs> ผมอ่านพลังงานคุณเลือกทางตัดสินใจของตัวคุณนะครับ โอเค โอเคมาหน้าหน้าที่เป็นอย่างนั้นกันนะครับผม ต่อไป พลังงานใน อนาคตนะฮะ The Shadow Side Karma Eight of Pentacles อือฮึ ตายแล้ว ผมเห็นผมรู้สึกเลยนะ ผมผมอาจจะคิดผิด แต่ผมรู้สึกว่า ใคร ในสถานการณ์เนี้ยใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะตัวคุณ partner ของคุณเนี่ย เขาจะเลือก ในสิ่งที่ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ งงอ่ะ คือ เออไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกว่าพลังงานของ Six of Cups เนี่ยมันช่างดึงดูดนะฮะ The Shadow Side นะฮะ แล้วก็ Karma นะฮะ The Judgment นะครับผม อืม คือถ้าคนคนในปัจจุบันเนี่ยคุณยังมี มีความสัมพันธ์ไม่แรงกล้าพอหรือว่า สิ่งที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีความสัมพันธ์ยังไม่ยังไม่ดีพอเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีสิทธิ์ที่ใครสักคนในสถานการณ์นี้จะกลับไปอยู่ในสถานการณ์เก่านะฮะคนเก่างานเก่า อดีตสามีอดีตภรรยาอดีตเก่าหัวหน้าเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ดึงดูดไปนะครับผมถามว่าเป็นยังไง Eight of Pentacles อืมก็ไม่เลวนะ ก็ไม่เลวนะ Eight of Pentacles โอเค บางทีอันเก่าก็อาจจะ อาจจะดี อันใหม่ก็อาจจะไม่ดีหรือเปล่านะครับ Clarify Ace of Cups Seven of Pentacles อืม ผมรู้สึกว่า choice ที่คุณเลือกจะเป็น choice ที่คุณรู้สึกสบายใจที่สุดนะฮะ Ace of Cups ถ้าคุณสบายใจในอันเก่าก็เลือกอันเก่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีนักนะครับผม Seven of Pentacles มันเป็นลักษณะที่ พวกคุณมีการ พิคิดพิจารณาแล้วนะฮะ ว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับตัวคุณ แต่ผมมองว่า ถ้าเลือก choice choice ไหนเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนกับความยึดติดหรือความหลงไหล ถ้าคุณเลือก choice ปัจจุบันก็เป็นเพราะว่า พันธะหรือว่า connection ของคุณกับ กับกับคนในปัจจุบันเนี่ยมันมันแข็งแรงกว่านะครับผม King of Wands อืม Knight of Wands โอเค คุณเลือกทางใด คุณเลือกทางไหนก็ได้ที่มีความคืบหน้า มีความ ก้าวหน้านั่นแหละคือคือคุณเลือกทางนั้นเนี่ย Knight of Wands นะ ทางไหนที่ไม่มีความคืบหน้าคุณไม่เลือก โอเค ก็เคารพในส่วนของการตัดสินใจแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าชีวิตก็คือของคุณนะครับ คุณตัดสินใจ โอเคครับผม และนั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็หมอปองมี Sticker LINE กับฝากสมัครสมาชิกด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม โชคดี เทวารักษ์